สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่เคารพครับวันนี้ ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนและผู้บริหารของ World Class Innovation ได้มาที่นี่
แต่ไม่
ที่จังหวัดระนองแห่งนี้
ผม
เพื่อจะมาดูแล
มันก็ ไม่ใช่ตัวอื่นใช้แค่นั้นแหละ
แล้วก็ มาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร
เนี่ยใบดี เดี๋ยว
ที่บางครั้งนั้นหมดอาลัยตายอยากกับชีวิตการเกษตรและที่สำคัญต้นทุนก็เพิ่มขึ้นทุกวันจนทำให้ชีวิตนั้นไม่มีความสุขในการดำรงอยู่เพื่อการทำการเกษตรที่ยั่งยืนวันนี้ผมมาที่นี่ครับบ้านในวงใต้นะครับอำเภอละอุ่นจังหวัดระนอง ท่านหญิงเกษตรครับ พาผมมาเฮ็ดหยังครับที่นี่
พามาเบิ้งสวนทุเรียน เจ้าของสวนที่นี่นะคะ ก็ เป็นคนอยู่ภาคพื้นอีสาน
ครับ
มาตั้งรกราก แล้วก็มาทำสวนทุเรียนอยู่ที่นี่อยู่ที่
โอ้
ระนอง
ที่นี่ก็คือเป็นแหล่งเรียนรู้
ใช่ค่ะ
ของการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตทุเรียน
ค่ะ ค่ะ
ของจังหวัดระนองเป็นที่คนมาเรียนรู้ที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่
เอาล่ะครับ
แล้วก็คือ ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำสวนทุเรียน
โอ้โห
แต่เราต้องไปดูเคล็ดลับกันนะคะอาจารย์ เพราะว่า เอ๊ะ คนอีสานปกติที่เราเคยเห็นก็มีทำไร่ใช่ไหมคะทำนาทำอะไร
ครับ
แต่วันนี้มาทำสวนทุเรียนเนี่ย มันก็
ปักหลักอยู่ที่นี่
ใช่ค่ะ
โอ้โหอย่างนี้ท่านรองครับรอช้าไม่ได้แล้วครับท่านประธานครับ
รวมพลคนอีสาน ยกทีมกันมาเห็นว่าเป็นหมู่บ้าน
อืม
ชาวอีสานเกือบทั้งหมดเลยนะเนี่ยอยากจะโชว์ให้เห็นว่าการทำสวนไม่ใช่เรื่องยากถ้าหากว่ามีความตั้งใจมีความใส่ใจแล้วก็ จริงใจ
ครับ
นะครับที่สำคัญ ชุดคู่ของเรามีส่วนช่วย ได้อย่างไร
อ้าว
มาฟังกันเลยครับมาฟังกันเลยครับ
งั้นรอช้าไม่ได้แล้วล่ะครับท่านประธานครับ
เลย ครับ นั่นเดี๋ยว
ถ้ารอช้าไปเกรงว่าแดดจะร้อนเพิ่มขึ้นไปดูกันเลยไหมครับท่านรองท่านประธานครับ
ไปเลยค่ะ
โอเค
ไป
ไปเลยค่ะ
โอ้โหมาถึงแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โหท่านพี่น้องเกษตรกรครับตามผมมาถึงตรงนี้มายืนบนแปลงเกษตรนะครับ ปลูกทุเรียนหมอนทองแห่งนี้แล้วก็มาเจอทั้งสองท่านมาทราบนามมันก่อนครับท่านแรกชื่ออะไรครับ
ครับผมนายสอนเจนดีครับ
สอนแก่นดี
เจ้าของ ครับเจ้าของสวน
เจ้าของสวนนี่
ครับผม
โอ้โหท่านรองสอนนะครับรองสอนก็คือรอง
อดีต
คืออดีต
อดีตอ๋อก็เลยไป
อดีตรองนาย
รองนายก
กองค์การบริหารส่วนตำบล
ครับผม
ครับผมเลขท่านหนึ่งครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ผมอนิวัฒน์โพธิพัฒน์เป็นคนมาแนะนำพี่สอนให้ใช้คู่หูเวอร์แพนครับ
เป็นมาเป็นที่ปรึกษาเขาเลย
ครับผม
โอ้วันนี้
มีอะไรก็โทรหาได้เลย
โอ้
ถ้าเกิดว่ากำลังฉีดยาอยู่มันมีปัญหาตรงนี้เกิดท็อปเกิดลาขึ้นมาก็โทรผมก็ช่วยแนะนำให้เอาตัวไหนมาบวก
เอาล่ะครับเราจะมาเข้าเรื่องกันเลยเพราะที่นี่ รู้ว่าเป็นแหล่งเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพ ของการปลูกทุเรียนของจังหวัดระนอง ใครเป็นคนสร้างตรงนี้ให้ครับว่าเป็นแหล่งเรียนรู้
ก็ นี่แหละ
เหรอฮะ
<laughs> มีคู่หูมาใช้ก็
มาใช้
ครับก็เลยเป็น
คนก็เลยอยากมาดู
กับคนก็เลยอยากมาดูครับ
โอ้อยากมาดู พี่สอนเองถามจริงๆไอ้สอนนี่เป็นคน ที่เดิมบ้านไหนมีไหมครับ หรือว่าเป็นคนท้องถิ่นที่นี่
ครับผมเกิดที่นครราชสีมาครับ
นครราชสีมา
อืม
ครับผม
เดินทางมายังจังหวัดระนอง
ครับเมื่อปี30
เมื่อปี 30พอเดินทางมาจังหวัดระนองปี30นั่นมาประกอบอาชีพเป็นเกษตรกรเลยหรือยังไงครับ
ครับ เกษตรกรปลูกกาแฟก่อนครับ
แล้วคิดยังไงครับถึงขั้นมาปลูกทุเรียน
ก็มันตามยุคตามสมัยกาแฟก็ แก่แล้วก็ ผลผลิตก็ไม่ได้ก็ตัดโค่นทิ้งก็ปลูกทุเรียนครับ
อืม
เริ่มปลูกทุเรียนครั้งแรกเมื่อปีอะไรครับ
อืม
ปลูกทุเรียนครั้งแรกเมื่อปี40
ปี
40
40
40 เริ่มครั้งแรกปลูกทุเรียน
ก็
20 กว่า
เมื่อปี 40
ยี่สิบ 24 ปีแล้วย่างเข้า24
24 ปี
ปีแล้ว
24 ปีที่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องทุเรียน
ไม่มี
ไม่มี
ไม่รู้เลย
อ๋อก็กะว่าปลูกแล้วเดี๋ยวหาเอาหาประสบการณ์หา
ครับครับ
ใช่
ครับ
หาความรู้เอา
ลมลุกคลุกคลานอย่างนั้นนะครับ
ใช่
เอาแล้วไปปรึกษาใครบ้างไหมครับ
อ๋อ
ก็ปรึกษาก็เอายาตามร้านก็ไม่ได้ผล
อ๋อเข้าร้าน
อ๋อเข้าร้าน
อืมอืม
เข้าร้าน
คือหมายความว่าคนปรึกษาก็คือร้านขายยา
ร้านขายยา
ใช่
ครับผม
ใช่ค่ะ
ถามต่อครับพี่สอนครับตอนที่พี่สอนเริ่มปลูกนะ แล้วมันมี20 ปีที่ผ่านมานะปลูกสักกี่ไร่ครับตอนนั้น
ตอนนั้นปลูกแค่ ลองดู5 ไร่ก่อน5 ไร่ 6 ไร่นี่ครับ
5 ไร่ 6 ไร่
อะไรของเรา
แล้วเป็นไงครับตอนนั้นตอนปี40ขึ้นมานะ
เป็นโรคเยอะ
ครับ
อืม
ครับทุเรียนก็ไม่สวยหนามแดงไปขายก็ไม่ได้ราคา
ไม่สวย
ใช่
อ๋อ
กระท่อนกระแท่นตรงนั้นมากี่ปีครับ
10 กว่าปีนั่นแหละครับ
10 กว่าปี
ครับ
อืม
มีได้เงินบ้างไหมจากทุเรียน
ก็ได้ก็ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย
อืม
ครับ
อืมอืม
อย่างสูงก็แสนหลักแสน
หลักแสนแต่ลงทุนไปเท่าไหร่ฮะ
ครับ ลงทุนนี้ก็ เกือบ 50,000นะเกือบครับผม
หลักแสน
50,000ลงทุนครึ่งหนึ่งได้เงินมาแสนจากนั้น
แรงตัวเองด้วยนะถ้าคิดแรงตัวเองก็
ยังไม่ได้คิดค่าแรง
อืมอืม
อ๋อ
ครับ
ดูนี่ที่ผมต้อง
อืมยังไม่
อืม
ฟื้นเรื่องนี้ครับพี่สอนครับ
ต้องทำเอง
อืม
ครับ
เพื่อจะมาดูว่าแล้วพี่สอนเนี่ยมีการขยายไหมคิดว่าเมื่อมันได้เงินน้อยแล้วขยายขึ้นไหมขยายพื้นที่ขึ้นไหม
ก็ปลูกเรื่อยๆมาแล้วแหละ
ขยายที่สูงสุดปีอะไรครับ
น่าจะ ปี55
ปี
อืม
ครับ
55ตอนนั้นมีกี่ไร่
ตอนนั้นก็45 ไร่ก็ปลูก25 ไร่ครับ
อ๋อ
อืม
25 ไร่เลย
ปลูกดี
ครับ
มีทั้งหมดประมาณกี่ต้นครับ
ไทย
ตอนนี้เหรอ
ครับ
ถ้ารวมหมด
จนถึงปัจจุบันเนี้ย
ครับถ้าต้นเล็กต้นใหญ่ก็ประมาณ1,000
1,000 ต้น
ต้น
ปีไหนที่คิดแล้วจะเลิกบ้างไหมครับ
แต่ก็ไม่คิดจะเลิกหรอก
ครับ
ก็มาเนี่ยมาเจอคู่หูมันยิ่งสบายเลย
เอาแล้วนะเนี่ยกำลังจะเข้าเรื่องนี้แหละครับ
ครับ
มาเจอคู่สบายตอนที่มันไม่สบายนะ มันเป็นอะไรบ้างครับ
เป็นโรครากเน่าโคนเน่าท็อป เทอร่าอะไรมา มันก็ตายไปเรื่อยๆใช้ยาตัวไหนก็ไม่หายไปนี่ดู
ถดถอย ครับ
ปลูกหนาๆเพราะอะไรเผื่อตาย
เพื่อตาย
อ๋อเผื่อตาย
อ๋อ
ทีนี้มาใช้ยาตัวนี้มันไม่ตายก็เลยหนาไป
ไม่ตาย นะ
เลยแน่นเลยใช่ไหม
เลยก็เยอะแน่นไปเลย
อ๋อ
กลายเป็นป่าทุเรียนไปในตัว
อ่า
เห็นพี่สอนเล่าก่อนหน้านี้ว่ามันมีแปลงหนึ่งที่เป็นแปลงที่เรียกว่าตายเป็นต้นๆไปเลย
ใช่ใช่ครับ
ถูกไหมครับแปลงที่ออกจะลาบๆหน่อย
ครับ
ใช่
แล้วนี่เป็นแปลงบนภูเขา
ครับ
ปลูกบนภูเขา
เขา
ก็มีเกือบตายเฉียดตายแล้วก็
ผม เฉียดตาย
เกลียด
มีทั้งแบบโทรมด้วยค่ะมีครบมีทุกอย่างหมดเลย
โทรมยอดด้วนไปแล้วก็มี
ใช่
มีครบหมดเลยใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับพี่อนิวัฒน์ครับ วันแรกที่เข้ามาเจอพี่สอนเนี่ย มันคืออะไรครับพี่อนิวัฒน์ถึงแนะนำในการใช้คู่หูครับ
ครับ ครับผม คือพันนี้ครับเดี๋ยวเท้าความเดินนิดหนึ่งวันหนึ่งผมได้พบคู่หู
ครับ
เขานำมาจากจันทร์น่ะ
ครับ
ผมก็ไปทดลองเพราะว่ามันดีแล้วผมก็
ครับ
พี่สอนน่ะได้ซื้อก่อนผมอีกด้วยซ้ำ
นะครับ
อืม
ซื้อมาหนึ่งคู่เอาไปลองแปลงที่บ้านที่ว่าจะตายแล้วทั้งแปลง พอว่าภรรยาแกลองฟื้นแกต่อมาลองอีกสองแปลง
อืม
อ๋อแล้วเอาสองแปลงที่เหลือก็มาลองด้วย
ลองด้วย
แล้วก็เป็นไงครับประสบความสำเร็จไหมพี่สอนตอนนั้น
ก็คิดว่าประสบความสำเร็จมากครับ
ในคู่แรกเลย
ครับ
คู่หูคู่แรกเลย
คู่แรกๆก็ยังไม่สำเร็จเท่าไหร่
อืม
อ๋อ
หลังๆมาก็สั่งมาเป็นลังก็ สบายเลยครับ
จากซื้อสองคู่และสั่งทีลัง
เหรอครับ
ครับ
สองคู่
สองคู่ก็สองชุด
ครั้งที่สองสั่งมาลังหนึ่งครั้งที่สามสามลัง
ชุด สามลัง
ครับ
อืมเพิ่มปริมาณ
เพิ่มปริมาณ
ตอนนั้นต้นมันเป็นยังไงครับต้นทุเรียนเราอายุกี่ปีครับที่แปลงนู้นนะที่ว่าต้นมันโทรมเจียนตายเจียนอยู่นะ
แปลงนู้นเหรอ
ฮะ
มันก็10 กว่าปีนั่นแหละตอนนั้นจะ20แล้วแต่
จะ20
อืม
ครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่โทรม
ครับโทรมมาก
อยาก
ก็คือต้นแตกต้นเป็นแผลเป็นน้ำ
อืมอืม
เยิ้มแล้วก็มันจะแห้งครึ่งต้น
ครับ
แล้วก็ใบร่วงใบจะไม่มี
อืม
มันจะตายแล้วก็พอว่าแกผสมเสร็จแล้วแปลงนี้ แกได้ลองมาแล้วแปลงนี้กำลังเป็นลูกมาปีที่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ต้นแรกคือต้นนี้ครับ
อ่า
ต้นนี้ครับคือเป็นท็อปนั่นนะยังมีหลักฐานอยู่ครับ
นี่นะฮะ
อ่า
อ้าวนั่นไงลายอยู่นั่นน่ะ
เป็นท็อป นั่นแหละ และเป็นท็อปตีนหมาอยู่ที่กิ่งนั้นหนึ่งลูก
แกมาเจอพอดี
ผมมาเห็นปั๊บผมบอกพี่สอนต้องตัดทิ้งนะลูกนี้ถ้าไม่ตัดทิ้งคือลามทั้งแปลง
แกบอก
อืม
พี่สอนแกก็ขึ้นไปตัดทิ้งแล้วก็ตั้งแต่วันนั้นท็อปไม่เกิดเลยแปลงนี้ไม่มีท็อปเลยใช่
แสดงว่าเราต้องหมั่นสังเกตนะคะเนี่ยถ้าพูดถึงเนี่ยเป็นลูกเดียว
ใช่ครับใช่ เป็นลูกเดียวเราไม่ให้เกิดมันเริ่มเกิดเป็นจุดขนาดนี้ครับผม
อ๋อ
ครับ
แล้วก็พอว่าคืนต่อไปมันจะขึ้นวันนี้เลยแล้วก็ลามทั้งกิ่งและถ้าลมพัดไปทางไหนมันก็ไปทางนั้นหมดเลย
โอ้ย ไอ้ละออมมาไปทางนู้นด้วย
ครับ
ก็
โอ้
มันเป็นเชื้อราไง
แต่ถ้าฝนตกเป็นน้ำย้อยหรือว่าลูกกิ้งลงมาจากต้นนี้ก็นู่นแล้วถึงริมแดนเลย ทีนี้คู่หัวของเรามันเก่งตรงไหนรู้ไหมทำให้ต้นเนี่ยแข็งแรงใบแข็งแรงสมบูรณ์เปลือกแข็งแรงโรคชนิดนี้เลยจึงไม่เกิดในที่ที่นี้
อ๋อ
อืม
พี่สอนเห็นความเปลี่ยนแปลงนี้ไหมครับ
เปลี่ยนมากครับ ดูต้น
เอาไอ้ต้นโสมก่อน
อ่าเริ่มจากใบ
ไม่ต้องพูดมาก
เมื่อก่อนใบก็ไม่ใช่แบบนี้
ไม่
ครับไม่
ใช่ไหมคะ
ดูไม่ได้
เหมือนนี้
คือวันนี้ที่เรามาดูเนี่ยคือใบทุเรียนเนี่ยคือเป็นเขียวเข้มนะคะแล้ว
เขียวเข้ม
ครับครับครับ
ก็ใบใหญ่มาก
ใบหนา
ใบใหญ่
ใบใหญ่ใบหนา
ครับ
นะคะ แล้วก็ใต้ใบท้องใบอะค่ะ
สะอาด
ก็สะอาดนะคะเมื่อกี้ที่เราเดินดูนะคะคือสวยอะต้องบอกว่าคือใบใหญ่นั่นหมายถึงการสะสมอาหารเขา
อืม ใช่ครับ สวย
ครับ
เหมือนครัวนะคะอาจารย์
ครับเหมือนลงครัวมันเป็นหม้อ
ใช่ค่ะเป็น
คืออีกเรื่องให้สังเกตเลยครับช่วงนี้มันจะหนาวกลางคืนพอมากลางวันจะโดนแดดที่ต้นมันจะออกน้ำแต่ในแปลงของพี่สอนนี่ไม่มีเลยครับ
อ๋อ
มันเก่งจริงๆอะครับ
อ๋อ
อ๋อ
มันเก่งจริงๆยอมรับว่ามันเก่งแปลงนี้ไม่ได้วางสาร
ไม่
ไม่ได้วางสาร
ใช้
ได้ว่า
อ๋อธรรมชาติตอนนี้ก็กำลังออกดอกอาจารย์
ธรรมชาติแปลงนี้
ครับ
หอมไปทั้งสวนเลยเนี่ยเอาตลบอบอวนเลยค่ะ
ดอกเลย ครับ
แล้วเราดูนะเข้ามาในสวนนะ ลมพัดมานะ เราได้กลิ่นความเป็นธรรมชาติอ่ะ
อืมได้กลิ่นหอมเนาะ
ใช่
ครับ
ได้กลิ่นไม่ได้กลิ่นเคมี
ไม่ได้กลิ่นเคมี
ค่ะ
และ
และสำคัญก็คือว่าผมถามพี่สอนนิดนึง แล้วตอนที่เห็นการเปลี่ยนแปลงจากพ่นไปครั้งแรกนะกี่วัน
ชัดที่สุดผม
อะไร
ตอนนั้น
ครับ
พูดกับแฟนแกว่าอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง
เปลี่ยนแล้วครับ
เปลี่ยนเลยใช่ไหมครับ
อืม
ครับเปลี่ยน
อ๋อเรามาคุยกันแล้วเปลี่ยนเลย
ครับ
มันมีใบแตกออกมา
ครับ
แล้วก็
ใบหนา
ลักษณะใบมันเปลี่ยนเลยใช่ไหมคะสีของใบหรือ
ใบหนาขึ้น
เปลี่ยนเพราะว่าใบมันจะมันเมื่อก่อนอาทิตย์หนึ่งฉีดครั้งนึงใช่ไหม
เปลี่ยนเลย ค่ะ
พอฉีดไปอาทิตย์หนึ่งแกสังเกตแล้วแกสั่งให้ผม
อื
สั่งเลยสั่งที่เป็นลัง
ม
สั่งมาเป็นลัง
อื
และที่สำคัญนะตอนนี้เวลานี้เที่ยง
ม
ปกติใบมันจะห่อหมดเหี่ยวไม่สู้แดดนี่สู้ตั้งเลยไม่กลัวเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนเย็นก็ไม่เฉา ใบ
เรารู้ไหมว่ามัน มีผลิตภัณฑ์ที่มันไม่ใช่เคมีแต่ว่า เรารู้ไหมครับมันมีคนมาเสนอเราเยอะไหม
มีตัวอื่นก็ไม่ได้ผล
คือลองมาเยอะแล้ว
พอมา ลองมาหมดครับตัวไหนก็ลอง
อ๋อ
ก่อนหน้านี้
เกษตร
ครับ
ก่อนหน้าจะเข้าหูเข้ามาในนี้มันมีอยู่ตัวหนึ่ง
ครับ
ใช้ปีแรกดีมากเขาไม่เป็นอะไรกันเลยพอปีที่สองต้นเขาเยอะหมดเลยเพราะมันมีกากน้ำตาลอยู่ใน
อืม อืม
รู้สึกว่าในนี้จะตาย
อ๋อ
ช่วงนั้นจะตายมาก
อ๋อ
ทีนี้ก็คนก็ถอยเลิก หันไปกับเอาเคมีเหมือนเดิมใช้ระบบยาสีแดงๆมาทาต้น
อ๋อ พี่สอนก็เคยเอากลุ่มเหล่านี้มาใช้เหมือนกัน
อืม
ครับผม
แต่เป็นดีอยู่ปีเดียว
ปีเดียว
ค่ะ
พอปีต่อมา
เกิดทันที
เกิดเหมือนเดิม
ครับ
ทุกอย่างกลับมา
ครับ
และหนักกว่าเดิมหรือเปล่าฮะ
หนักกว่าเดิม
หนัก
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 กว่าเดิมอีก
กว่าเดิม
กว่าเดิม
ซีกเป็นซีกแล้วก็พี่สอนไปซื้อยาพวกฆ่าหนอนไอ้ฆ่าราตัวนี้แพงกว่าเดิม
อืม
เพราะมันต้องใช้มากกว่าเดิม
ทำไมล่ะฮะ อ๋อต้องอัพเข้าไป
ใช่
เหตุผลที่ต้อง double เพราะว่ามันดื้อไปแล้ว
มันดื้อ
ใช่ไหม
เอาไม่อยู่
ใช่มันเอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่
มันเอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่
ต้อง double เข้าไปหนอนเหนินก็ต้องเต็มเหมือนเดิม
อืม
ถามต่อ เมื่อวันที่เรา ประสบปัญหาอย่างนั้นมากๆเข้าต้องใช้เพิ่มขึ้นอ่ะขายทุเรียนยังได้กำไรอยู่ไหม
ช่วงที่ยังไม่มีคู่หูใช่ไหม
ใช่ครับ
กำไรน้อยกำไรไม่มาก
และพี่สอนตัดสินใจยังไงครับถึง นำคู่หูมหัศจรรย์มาใช้
ทำไมถึงเปิดใจ
ถึงเปิดใจ
อ่า
ก็ น่าสนอีกอย่างหนึ่งมันไม่มีเคมีเราก็ มันแพ้เคมีแล้วใช่ไหม
ครับ
อ่า
ก็อันนี้ก็โอ้น่าสนนะก็เลย ถ้าไม่มีเคมีลอง
ลองมาคู่
เจ้าชุดสองชุดเจ้าคู่
อ๋อ
มาใช้ก่อน
ก็เลยลองก่อน
ครับ
ลองก่อน
ปรากฏว่าก็เห็นผล
ถ้าไม่ลองไม่รู้นะ
ใช่ค่ะ
7 วันเห็นผลไง
7 วันเห็นผล
ครับ
พี่สอนถามหน่อยฮะ เริ่มต้นใช้อ่ะ เดือนไหนปีไหนยังไง
อันนี้ใช้มา
ปลายปี 61
น่าจะ2 ปีกว่า
ปีนี้ปีที่3
ปลายปี61
ใช่ปลายปี61
โอ้นี่เขาปีที่3
อ๋อ
ปีที่3
ปีแรก ผลผลิตพี่สอนเป็นไงบ้าง
ก็เริ่มดีขึ้นมาก
คำว่าเริ่มดีนี่คือลูกผลมันยังไงฮะมัน
ลูกสวยลูกไปขายก็มันผิดกว่าเดิมอ่ะ
เหรอแล้วพี่สอนไว้หมดไหม
ครับราคาก็ดี
เวลาดอกมันออกนี่ไว้หมดไหม
ปีแรกยัง
ก็สอยออก
ปีแรกก็ยัง
ปีแรกสอยบ้าง
อย่าง
อันนี้ลูกสวยก็ต้องบอกว่าทรง
สวย ทรงสวย
สี
สีสวย
เหรอ
เนื้อสวย
เนื้อสวย
คือพันนี้หนามสวย
หนาม ทุเรียนที่สำคัญที่ดูครั้งแรกคือหนามก่อนใช่ไหมคะ
หนามสวยได้ราคาเพิ่มกว่าเพื่อน2 ถึง 3 บาทถ้าหนามเล็ก
อ๋อ
เรียวยาวคือหนามสวย
อืม
เนื้อเขาดี
แล้ว
ถ้าน้ำจีบอะมีน้ำจีบไหม
หนามจีบเนื้อไม่ดี
อ๋อ
อืม
หนามจีบ
แดงกับเขียวก็ราคาคนละราคาอีก
อ๋อคนละราคาด้วย
ครับสี
ค่ะ
น้ำจีบนี่มันเกิดจากอะไรครับ
หนามจีบ หนามจีบเกิดจากเพลี้ยไฟ หมวกไม่หลุดเพลี้ยไฟไปกินถึงหนามมันจีบ
อ๋อ อ๋อ
หัวหนามมันจีบพอหัวหนามมันจีบปั๊บทุเรียนมันไปไม่สม่ำเสมอเหมือนเด็กขาดธาตุอาหาร
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็
งีงององีงอ
เนื้อเขาจะไม่เก่งก็เหมือนทุเรียนทำสารนะครับ
แห้ง
ค่ะ
ที่เราเห็นนั่นแหละ
อ่า
แบบนั้นมันจะแห้งอยู่วันนั้น
อ๋อดีเลย
แบบนั้นโอกาสเป็นหนามจีบเยอะ
อ๋อโอ้ก็มีรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะ
มีรายละเอียดมาก
ใช่
แต่ทุกรายละเอียดนั้น
จบด้วยคู่หู
อันนี้จริงไหมพี่สอน
จริงจริงอันนี้แน่นอน
ปีแรก พี่สอนใช้ต้นทุนเท่าไหร่ในการใช้เคมี
ปกติเราใช้เคมียางต่ำๆเราใช้7ตัว7ตัวก็บวกไปตัวละ200 1,400ได้3ถัง
กว่านั้นอีก
1,400 ด้วย
ได้สัก
เอาเราถูกๆนี่เรา
นี่พี่สอนบอกกว่านั้นอีก
เข้ากว่าใช่แต่เราเอาถูกๆเราแค่ 200 ทีนี้
กว่านั้นอีก อ๋อมี10ตัวก็มีใช่ไหม กว่านั้น
1,400ได้3ถัง
ครับ
อ่า
แต่คู่หูได้5ถัง
อุ้ย
ไม่ต้องเอาอะไรมาบวกแล้ว การใช้เคมีต้องฉีดทุก7วัน5วัน
ครับ
ตัวนี้ฉีด10วันถึง15วันได้ ลดระยะ ล่นลงไปเพราะว่าทุเรียนอ่ะมันต้องฉีดเดือนละ4ครั้งแต่ตัวนี้แค่เดือนละ2ครั้ง
มาใช้คู่หูนี่กำไรเยอะมาก
แล้วที่ลดลงไปอีกก็คือยาลายาหนอน พอใช้เขาเรื่อยๆยาลาหนอนไม่เกิด ให้สังเกตดูครับยอดเขาไม่ขาดเลย
อืม
จริงนะ
ปกติถ้าแบบนี้น่าจะไม่เหลือเลยครับ
คือมีหนอนใช่ไหมคะที่ยอดอ๋อเพี้ยไฟใช่ไหมอ๋อ
เพี้ยไฟครับ นี่ไม่เกิดเลยครับ
ถ้าสมัยก่อนมาดูนี่จะ
อืม
ไม่เหลือ
มีสีแดงสีเขียว
แต่สวยมาก อ๋อเหรอ
หลายๆสี
โอ้หลาก
ตามต้น
นี่ครับ
สี
ครับ
และที่ต้นนี่จะไม่มีแผลกัน
เหมือน อะไรนะเหมือนฤดูใบไม้
ใช่
ใบไม้ร่วง
ใบไม้
ใช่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 
ไม่ผลิ
อ๋อ
หนักไปทางร่วง
แล้วอีกอย่างหนึ่งอะมองขึ้นไปพันนี้นะครับ ไม่มีเพชรแป้งเลย
อืมเพี้ยแป้งก็คือสีขาวๆ
ครับปกติเพชรแป้งจะเกาะรอไปแล้วนี่ไม่มีเลยครับ
แต่ สวยค่ะ
ไม่มีเลย
ใบก็นุ่มนะไม่กรอบ
ไว้ก็นุ่ม
ใบนี่นุ่ม
ครับ
ครับ
บีบแล้วไม่ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนะ
ครับไม่ก็
คือถ้าใบกรอบนี่คือขยำแล้วก็
กวบไปเลย
กลัวไปเลย
ก็พอรู้แล้วว่าลดต้นทุนมานี่ก็2
ครับ
ปีแล้ว
ครับ
ต้นทุนที่นั่นไว้เราก็ประหยัดต้นทุนอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ครับ
ลดต้นทุนและยังมีผลผลิตที่ดี
ครับ
มีประสิทธิภาพด้วย
อืม
ผมสอบถามอย่างนี้ เห็นว่าแปลงที่ดินของพี่สอนเนี่ยที่ปลูกทุเรียนพันๆต้นเนี่ย ได้รับการ แบบว่ามีคนมาเรียนรู้
ใช่
จนทำเป็นสถานที่เป็นแหล่งเรียนรู้
ใช่
เพื่อการเพิ่มประสิทธิภาพการปลูกทุเรียนของจังหวัดระนอง
ครับ ครับ
ครับ
อันนี้เราได้รับการพิจารณายังไงครับ
ก็ แรกๆมันก็ที่ว่าเขามาเรียนรู้นะก็มาจากสพก
ครับ
ครับ
อืม
ก็เพิ่มประสิทธิภาพเนาะ
ครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
ก็อย่างเขามาแนะนำก็ ทำปุ๋ยหมักใช้เองอะไรเนี่ยประหยัดต้นทุนอย่างนี้แหละ
ค่ะ
ให้เน้นมาอินทรีย์
ค่ะอ๋อ
ครับ ก็ใช้
จริง
ให้เน้นหามาอินทรีย์ให้หนีเคมี
อินทรีย์ ครับ
ก็เน้นลดต้นทุนเหมือนกัน
มีเคมี ลดต้นทุน
ต้น
เพิ่มประสิทธิภาพเพิ่ม
ครับ
ครับ
ผลผลิตเหมือนกัน
ใช่
ครับ
เน้นเหมือนกัน
เน้นทีนี้พอ
แต่พอมาดูจริงๆเราก็โฆษณาตัวนี้แหละเพราะว่าเราใช้ได้ตัวนี้
อืม อืม
เพราะเราจริงๆเราใช้ตัวนี้ด้วย
ตัวนี้ใช่
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ไอตัวนั้นน่ะเราใช้เมื่อก่อน
ครับ
ใช่
ตอนหลังเนี่ยใช้ตัวเดียวแล้ว
ใช่
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
เราไม่ต้องไปหมักไป
ไม่ต้อง
เขาย่นระยะเวลาด้วยไงอาจารย์ก็คือเราอันนี้มันมีเขาทำมาสำเร็จแล้วไงใช่
อะไร
ครับ
ใช่ไม่ต้องหมัก
ไหมคะ
อันนี้มันง่ายมันสบายมัน
ไม่ต้องหาวัตถุดิบไม่
ขี้วัวขี้ควาย
ไม่ต้อง
ต้องหาอะไรเอง
ปุ๋ยหมักปุ๋ยนี่ไม่ต้องมาใส่ดินดีแล้ว
ไม่ต้องหา
ไม่ต้องหา
ปรับ
อ๋อ
ครบถ้วนแล้ว
เออ
โอ้และพอเราเป็นแหล่งเรียนรู้คนก็จะมาเห็นเมื่อกี้พี่สอนบอกว่าพอบอกไปเนี่ย
ครับ
เขาก็ถามพี่สอนว่าใช้อะไร
ซื้อไปเลย
นั่นแหละ ก็
แล้วเขาก็
บอกว่าใช้คู่หู
กู้หู
อืม
แล้วเขาเป็นไงเขาเชื่อไหม
เขาเชื่อ
เพราะเขาเห็น
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
และอาจารย์ไม่ใช่แค่สวนทุเรียนนะคะ
ครับ
เนี่ยได้ยินมาว่าไม่ใช่แค่นี้นะนู่นส่งกลับภูมิลำเนาเกิดนู่น
นั่น
นี่
ใช่
ปีที่แล้ว รายรับรายจ่าย บอกได้ไหมครับ
ปีที่แล้วอ่ะปีที่แล้วก็ได้3
ครับ
ล้าน ทางนี้ก็เรียก3 กิโล
อ๋อถ้า3 กิโลนี่คือ3
อืม
ล้าน
อ๋อ 3 ล้าน
ครับ แต่มันมีแปลงหนึ่งแบ่งให้ลูกเขยก็ได้2
อืม
ล้าน2 กิโลเป็น5
เป็น5 ล้าน
ล้าน
เป็น5 ล้านค่ะ
อืม
ลูกเขยเขาทำแบบเราไหม
ทำครับเหมือนกันครับ
ใช้คู่หูเหมือนกัน
ใช้เหมือนกัน
ผมแนะนำ
แนะนำโอ้โห
อ๋อ
ปีนี้คาดการให้ผมสักนิดเถอะเพื่อเป็นกำลังใจ
ปีนี้เหรอ
ครับ
ผมคาดการณ์ว่า50 ตันไหม
ห้า
5 ล้าน
5
ห้า
ล้าน
อันนี้เฉลี่ยกิโลละ100
ร้อยเดียว
อันนี้ส่วน
100 เดียวนะ
ของผมนะไม่ใช่
ของ
ของผมไม่เกี่ยวกับ
อ่า
อ๋อ
ลูกนะ
ไม่เกี่ยวกับลูก
อ๋ออ๋อ
ตัวปีนี้รับล้วนๆของพี่สอนแก่นดีเนี่ย
อืม อืม
รับเสียสอนแก่นดีรับล้วนๆปีนี้คาดการ5 ล้าน
อืม
พี่อนิวัฒน์ในฐานะผู้มาส่งเสริมเป็นไปได้ไหมครับ
ครับ เป็นไปได้สูงครับเพราะเดี๋ยวอธิบายฟังนิดหนึ่งคือดอกมะเขือพวงใหญ่จนหางแย้เนี่ย ช่วงนี้ของพี่สอนอยู่บนเขามันยังมีน้ำ แต่ที่ลงไปข้างล่างที่เราวิ่งขึ้นมาประมาณสัก 300-400 โลข้างๆนั้นนะ
ครับ
มันแห้งแล้วมันเริ่มตายแล้วเริ่มหลุดแล้ว ทีนี้ราคาทุเรียนอ่ะ มันจะอัพขึ้นอีก เพราะมันน้อยมีน้อยมีของน้อย
อืม
ปีนี้มีสิทธิ์อัพราคาขึ้นอีก
ใช่เพราะว่าแล้งนาน
น้ำไม่พอ
และตอนนี้เขาซื้อน้ำกันแล้วครับ
นะครับ
อืม
ข้างล่างอ่ะซื้อน้ำกันแล้วแถวสวีแถวนี้ซื้อน้ำแล้ว
อืม
ปีนี้อาจจะไม่ใช่100อาจจะไม่ได้5
อืม
โลแล้ว
ใช่อาจจะกว่าก็ไม่
ค่ะ
อาจจะ
แน่
อ่าค่ะอ่า
กว่า5 โล
อืม
เพิ่มเท่าไหร่นั้นก็คิดดูกันเอาเองเพราะว่าที่นี่ท่านดูนะครับอุดมสมบูรณ์ดินมีความชุ่มชื้น
ครับ ใช่
ค่ะ
น้ำท่ายังถึงอยู่
ใช่ค่ะ
ใช่
และที่สำคัญใบมันแผลบ
ใบหม้อข้าวอะไรพร้อม
อ่าใบใหญ่มากสวยค่ะ
โอ้โหใหญ่ด้วยนะครับ
อืม
พี่ สอนครับ เสียสอนครับ
ครับ
ท่านรองสอนที่รักของผมครับ <laughs> เสียงเพราะจริงๆผมอยากจะอยู่กับพี่สอนสัก 2-3 วัน
ค่ะ
นะครับมากินอยู่หลับนอนด้วยกัน
ค่ะ
พี่สอนช่วยให้ความมั่นใจกับพี่น้องเกษตรกร ที่มีความลังเลที่มีความยังไม่มั่นใจว่าจะทำต่อจะเดินต่อหรือว่าจะหยุดแค่นี้ พี่สอนให้กำลังใจกับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศครับ
ครับก็ อย่างที่มาเห็นนะครับสำหรับของผมผมพอใจมากทุเรียนสวยมาก แล้วผลผลิตก็ได้พอใจนะผมอยากให้พี่น้องนะครับหันมาใช้ ไม่ใช่เคมีด้วยนะครับ ผลผลิตนี้
ดีกว่าเคมี
ดีกว่าเคมีอีก นะครับก็อยากให้พี่น้อง ทั่วประเทศไทยแล้วครับหันมาใช้คู่หูมหัศจรรย์ ขอบคุณครับ
โอ้โห นี่คือความมั่นใจของรองสอน ไอ้สอนเสียสอนของพี่น้องทั่วประเทศ รีบนะครับรีบเลยในฐานะที่ปรึกษามีความภูมิใจอย่างไรครับที่จะประกาศข่าวนี้ให้คนไทยทั่วประเทศ ได้มีตัวอย่างได้ทำแบบพี่สอนครับ
ครับ คือคนที่มีสวนทุเรียนอ่ะ ลองพิจารณาดูสักนิดหนึ่ง คือบางคนอ่ะทางใต้จะไม่กล้าเพราะทุเรียนแปลงใหญ่มีสัก50ไร่หรือ100ไร่อ่ะผมขอแถวเดียวครับ ภายใน7วันท่านจะรู้เลยว่าดีหรือไม่ดีครับ ท่านมีทุเรียน 1,000 ต้นผมขอ100ต้น ลองดูครับแล้วจะเปลี่ยนแปลงและลดต้นทุนจริงๆลดทุกอย่างเลยครับ และไม่ต้องไปเอาอะไรไปบวกให้มากด้วยและได้ดีจริงๆและต้นก็ไม่โทรมตัวเองก็ปลอดภัยด้วย
โอ้โห ท่านประธานครับในฐานะที่ท่านประธานได้มาเห็นมาลงพื้นที่การเกษตรจริงมาเห็นแปลงจริงท่านประธานมีอะไรจะฝากพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศว่า เขาเหล่านี้กำลังลังเลกำลังมองหากำลังค้นพบ ท่านประธานช่วยบอกพี่น้องเกษตรกรด้วยครับ
ครับ ก็พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับก็ได้ทราบได้เห็นได้ฟังได้ยินนะครับ ได้สัมผัส จากเสี่ยสอน <laughs> ของเรานะครับวันนี้เสี่ยสอนเบิร์นแพนนะครับเสี่ยสอนเบิร์นแพนของเราในวันนี้อันนี้เป็นเรื่องที่ ชัดเจนมากด้วยประสิทธิภาพประสิทธิผลของชุดคู่หูของเราเนี่ยสามารถที่จะ ช่วยลดความ เครียดลดความกังวล สิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้นะฮะซึ่งปัจจัยต่างๆเนี่ยมันมีเยอะมากมายทั้งหลายทั้งปวง ล้วนนำมาสู่รายได้ที่เพิ่มขึ้นเพื่อครอบครัวเพื่อคุณภาพชีวิต ทั้ง ตัวเองทั้งวงตระกูลทั้งพี่น้องเกษตรกรที่ได้สัมผัสด้วยนะครับ ครับก็ขอให้มั่นใจครับ World Class Innovation พร้อมเป็นเครื่องไม้เครื่องมือด้วยชุดคู่หู มหัศจรรย์คู่นี้แหละครับ
สุดยอดจริงๆนะครับท่านรองครับ
ค่ะก็
ในฐานะที่เดินทางมาทั่วประเทศ เห็นเกษตรกรถึงความบอบช้ำท่านรองอย่างไรดีครับ
ค่ะก็คู่หูมหัศจรรย์ของเรานะคะก็จริงๆแล้วท่านอาจจะไม่ต้องเชื่อพวกเราก็ได้เนาะที่เรามาที่นี่เรามาติดตามผลงานของเราแต่ว่าท่านลองใช้แล้วก็ให้ต้นไม้ตอบท่านดีกว่าค่ะเพราะว่าต้นไม้ไม่โกหกอยู่แล้ว
ตอบโจทย์ ครับ
ครับ
จะชัดเจนกว่าเพราะว่า10ปากว่าก็ไม่เท่าตาเห็นนะคะแล้วก็10ตาเห็นก็ไม่เท่ากับลงมือทำอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านได้
ครับ ครับ
ทดลองใช้ก่อนค่ะ
ครับ
นะคะบอกสิ่งหนึ่งก็คือไม่ต้องเชื่อเรา
ไม่ต้องเชื่อ
ครับ
ใช่ค่ะไม่ต้อง
ต่อเมื่อท่านได้ลงมือปฏิบัติ
ใช่
ครับ
และลองนำไปทดลองดูนะครับ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ผมขออนุญาตท้ายที่สุด ไม่ขอสรุปครับเพราะการเกษตรไม่มีบทสรุปท่านต้องลงมือทำเท่านั้น
ค่ะ
เมื่อท่านลงมือปฏิบัติ เมื่อไหร่นั่นคือข้อสรุปของตัวท่านเองเหมือนกับที่พี่สอนได้สรุปให้เราฟังว่าทำ เห็นรู้แล้วได้รับเงินทองมาแท้จริงแก้ปัญหาทุกอย่างครับเพราะลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเงินทองก็สามารถพิชิตทุกปัญหาครับวันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณ
ก็ต้อง ขอบคุณ
พี่สอน
ค่ะ
ครับ
นะครับที่ปรึกษาการเกษตรนะครับ
เสียวัดแล้วก็เสียสอน
อ๋อเสียสอนกับเสียวัดนะครับขอบคุณมาก
ต้องขอบคุณค่ะที่เปิดสวนค่ะให้เราเข้ามาชมเนาะ
ครับผม ใช่ครับ
ค่ะ
เอาละครับพี่น้องเกษตรกรครับวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนและผู้บริหารของบริษัท
แล้วก็
World Class Innovation ขออนุญาตลาท่านไปก่อนเราจะไปค้นหาไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่ตกทุกข์ได้ยากจากการที่ต้นทุนท่านสูงขึ้นและทำให้ทุกท่านนั้นเดินทางไปด้วยกันกับความร่ำรวยบนพื้นฐานของการเกษตรครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนวันหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดี
สวัสดี
คร
ครับ
ค่ะ
ับ
เวิร์แพน
แอน
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้
ดี รวย ช่วยปลดหนี้